เบิ่งครับพี่น้อง นี่แฟน ทอหนึ่ง ทอหนึ่ง บั้งบักกะฟิวพันขึ้นเด้ อีกบั้งหนึ่งข้างกะฟิว กำลังมัดหางอยู่พุ้น พุ้น
อยู่ไส พุ้น บั้งใหญ่บ่
ท่อนิ้วเพื่อน
แบบนี้
เออ
มันมีจักบั้ง
บั้งหนึ่ง มันซื้อกับลุงชาย ตั้มแม่ ลุงชายตั้มแม่ ตั้ม นี่ ตั้มเด่น นี่ไม่ใช่ตั้มเหล็ก
เข่งๆ ตัวนี้เอ็มจับไฟ
ฮะ
จับไฟหางไฟ 130 บางหัน
เด้อบ่นี่ ไปตาเด้อบ่ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งตอนขึ้นอีกเด้อ